บ้านเราเอิ้นเห็ดเผิ้งข้าว พู้นค่ะ
นี่ครับ
เอ้อ สิได้แกงบ่ค่ะ
งามๆพี่น้อง
สิได้แกงบ่ เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
พี่ครับพี่ครับพี่น้องเห็นเห็ดนี่แหละครับ
ไอ้
ครับของแท้พี่น้องของแท้ครับ
ชุด ชุดแรกจ้ะ
นี่ครับ
อยู่ค่ะเกิดโดนซื่อๆค่ะ
นี่พี่น้องครับ
มันอยู่ขอกทางค่ะ เว้ย เห็ดเผิ้งข้าวอีหลี แม่นบ่
ดอกท่อหมวกนี่ครับบัน
ฮะ
เจอของแท้พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ
เว้ย
เดี๋ยวไปใกล้ๆเห็นพี่น้อง
อิหล่าบ้านนาวันเห็นอยู่เดะค่ะเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ขี่รถซาเล้งที่มาเอารถไถครับไปแก่มันกับฝนที่ตก ก็เลยมาพ้อเห็ดพี่น้อง เห็ดสงกรานต์พี่น้องสงกรานต์เห็ดยังเกิดอยู่ครับ มาลุ้นกันครับว่าเห็ดอิหยังครับ
ตาเงิดบ่ค่ะ ตาเงิดบ่พี่น้อง มาเบิ่งแหน่ล่ะค่ะ
ครับ
อั่น เพิ่นอั่น
นี่ครับ
ถูกกลิ่นเพิ่นถูกกลิ่นเนาะค่ะ
เดี๋ยวเห็นครับ
ที่แรกว่าถูกกลิ่นหอมหอมจ้ะ บัดเพิ่นก็เลยงวกลงไปเบิ่งพี่น้อง เข้าไปเบิ่งจ้า
นี่ครับ
โอ๊ย เป็น เห็นแต่อั่นหมู่เขาเจ้าเนาะค่ะ
อีกดอกหนึงพี่น้อง
เห็นแต่หมู่เขาเจ้า อั่น โพสต์มาค่ะว่า อั่น เห็ดออกว่าซั้น
นี่ครับ
โอ๊ย พี่น้องเอ๋ย ทางยโสเห็ดก็ออกแล้วเด้อค่ะ
ไป ไปหาไต่เขียดไต่หยังก็เห็นเห็ดพี่เบียร์พี่น้อง
แม่นอยู่พี่น้องมื้อนี้ล่ะค่ะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดเห็ดเผิ้ง
ครับ เห็ด เห็ดผึ่งครับ
หวานบ่ฮึ
นี่ครับดอกหนึงครับดอกใหญ่พี่น้องโอ้ย
เห็ดเผิ้งบู๊ยดอกพู้นแฮ่งดอกใหญ่ค่ะป๊าด
พี่น้อง
ป๊าดป๊าดป๊าด
เห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่ง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เอา
อุ๊ย เห็ดเผิ้งอั่นเราเก็บอยู่คันแทเดะนี่
โอ้มาลุ้นกันพี่น้องหาซอยกันครับ
โอ๊ย ไปหาอีกจ้า
โอ้นี่ดอกหนึงครับพี่น้องดอกนี้
ไปหา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป๊าด
โอ้พี่ครับ
เว้ย พู้นน่ะ อื้อ
ฝนก็แห้งสิตกครับ
แฮ่งฟ้าวนำมันค่ะ ไอ้ ยัง ยังขนมันอยู่นั่นนะจ้า บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นขี่รถไกล นี่ค่ะ ขี่รถไถ อั่น เที่ยวออกเที่ยวเข้าซุมื้อพี่น้อง
เดี๋ยวครับสิเอาเอาดอกมันมาให้เบิ่งพี่น้องมันเป็นเห็ดผึ้งหยังครับ
ถูกกลิ่นค่ะ
นี่ครับ
อั่น ฟ้าก็สิครึ้มครึ้มเด้อจ้านี่
เห็นแต่ไทยอื่นเพิ่นเก็บเห็ดครับ
เฮ้ย ไทยโสก็ออกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ไอ้ ทางใดเนาะค่ะ เห็ด เห็ดออกได้เก็บได้แกงแล้วเนาะจ้า ก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อจ้า
นี่นี่เลยครับดอกนึง
อุ๊ย
นี่พี่น้อง
อุ๊ย อุ๊ย
ก็เกิดเป็นหมู่ครับเห็ดเห็ดผึ้งครับ
อุ๊ย เดือนเมษาค่ะพี่น้อง บ่เคยได้เก็บเดือนเมษาจักเที่ยจ้ะ ตาหน่ายเนาะ เห็ดนี่เกิดคักเกิดแน่ค่ะพี่น้อง
ปีนี้ก็ครั้งแรกครับ
นี่ล่ะค่ะ
ว่าเห็ดผึ้งเลยครับ
อืม
ครับ
โอ๊ย เห็ดเผิ้งข้าว บ้านเราเอิ้นเห็ดเผิ้งข้าว
นี่ครับ
พู้นค่ะ เอ้อ สิได้แกงบ่ค่ะ
งามๆพี่น้อง
สิได้แกงบ่ ไปไปลุ้นกันจ้า นั่นล่ะอีกดอกใหญ่ๆว่าหั้น
โอ้ยดินดอกไง
หุ้ย
ลืมเก็บ
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
พี่ครับพี่ครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ
อันนี้
ขออนุญาตอันนี้ได้อครับเด้อ
<laughs>
เบิ่งนั่นดนเด้อครับเพราะว่าปีนี้เขาก็เห็นเห็ดนี่แหละครับ
ไอ้
ครับของแท้พี่น้องของแท้ครับ
สุด สุดแรกจ้ะ
นี่ครับ
ไอ้ที่เห็นเป็นยูคาแห้งๆเนาะจ้ะนี่ อันเห็นเป็นยูคาแห้งๆเนาะจ้ะนี่ มันเป็นอันยูคาเกิดโดนซื่อๆค่ะ
นี่พี่น้องครับ
มันอยู่ขอกทางค่ะ เว้ย เห็ดเผิ้งเขาอีหลี แม่นบ่ เห็ดเผิ้งเขาเดะนี่เนาะ มัน มันเคยเกิดได้อยู่นี่
นี่พี่น้องครับของแท้ครับ
เว้ย ฮ้อมสิได้แกงแล้วค่ะ
แต่เก่ามันมันหมู่ใหญ่ได้เห็ดอันนี้พี่น้อง
ฮ้อมสิได้แกงแล้ว
เห็นน้อง
ดีใจฮึบๆเลยพี่น้อง
มันดึงกันครับแต่เก่ามันเกิดอยู่ในห้อง
นี่ค่ะ มันเป็นอัน อืม เป็นป่าอันหาหน่อไม้นะจ้ะ ยูคาเพิ่นก็สิแห้งๆค่ะ
เขาก็มา
ส่องหา
ตาเฮ็ดงานครับเปล่า
ส่องหาซอยกันจ้ะ
เปล่าสิมาแก่มันพี่น้องเลยเดียวเห็น
อุ๊ย พี่พี่พี่ พี่พี่ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้วพู้น
นี่ครับดอกนี้พี่น้อง
เห็นจ้ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
นี่ครับเบิ่งใกล้ๆเลยครับ
เฮ้ ย
ตาหกจังหน่อยพี่น้อง
ตึ๊ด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 
นี่ครับ
ตึ๊ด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  ดีใจเนาะค่ะ เพราะว่าบ่เคยเก็บอันเห็ดเดือนเมษาจักเที่ยพี่น้อง อันปีนี้ค่ะ ฝนมาไวจ้ะ นี่ล่ะ จะได้แกงอะเด้ค่ะ พู้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปีนี้เนาะค่ะ อัน ไอ้ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ติดตามช่องอิหล่าบ้านนาไว้เนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าไอ้ช่องอิหล่าบ้านนาจ้า
เห็ดเขา
พาไปเก็บเห็ดเบิดซุหม้องค่ะ
จะไปทางด้านเฮ็ดเฮ็ดนี่แหละครับ
ค่ะ เดี๋ยวปีนี้เนาะค่ะ สงสัยสิได้ อั่น ลุยเห็ดปวกใหญ่จ้ะพี่น้อง ไอ้ที่ อั่น คลิปล่าสุดเนาะค่ะ ที่อิหล่าบ้านนาเฮ็ดเป็นภาพนิ่งให้ ให้ เป็นรีวิวภาพให้เบิ่งเนาะค่ะ เห็ดปวกใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปลุยป่าเห็ดปวกใหญ่จ้ะ เพิ่นว่ามันเคยเกิดจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งค่ะ อันย่างกวมแหน่ก็บ่รู้จักเด้อค่ะนี่ เพราะว่ามันก็สิรกๆเนาะ บัดสีเห็ดก็สีคือใบไม้แห้งนี่จ้ะ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งนำเพิ่นจ้ะ ไปลุ้นไปลุ้นพี่น้อง อันสิตื่นตื่นเต้นนะคะ ก็เลยเป็นเว้ารัวๆเนี่ย บ่เคยได้เก็บเห็ดเดือนเมษาจักเที่ยจ้ะ ดีใจฮุบๆอยู่พี่น้อง ปีนี้เนาะค่ะ ฝนมาไวค่ะ ก็เลยได้เก็บจ้ะ พาพี่น้องหมุนป่าแขกๆกันนะ
เลยครับเอ้ยเก็บเห็ดน้ำกันครับ
<laughs> ที่ยโสธรเห็ดเกิดแล้วจ้า ดีใจคักจ้า ขี่รถไกลซุมื้อเด้ค่ะนี่
โอ้ยพี่น้อง ดอกท่อหมวกนี่ครับบัน
ฮะ
เจอของแท้พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ
เว้อ
เดี๋ยวไปใกล้ๆเห็นพี่น้อง
อิหล่าบ้านนาวันเห็นอยู่เด้ค่ะเดี๋ยวนี้
โอ้
อิหล่าบ้านนาวันเห็นจ้ะ
ย
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ
โมเมนโมเมน
เอ้า <laughs> ห่วย มาตั๋วท่านผู้ชมแล้วบัดนี้ โอ้ย
โอ้ยขอโทษนะครับเด้อตา
สังเกตเบิ่งให้ดีเด้อค่ะ สีคือใบตองค่ะ
เห็นดอกมา ว่ามันเห็ดว่ามันเห็ด
<laughs> โอ้ย อันดีข้าจะดีใจนะจ้ะ งวกไปไสก็เห็นเห็นเป็นเห็ดเบิดจ้ะ โอ้ย
ขอโทษขอโทษด้วยครับเด้อแต่แต่เห็นดอกหน่อยครับ
<laughs> เอ้า
นี่ครับ
เอ้า เห็นอยู่ตะละนั่น
นี่ครับ ว่ามันดอกไงครับไม่ใบตองแห้งครับ โอ้ย
ดอกใหญ่เท่าอันใหญ่กว่าท่อจานที่ท่อหมวก
พ่อหมวกมัน โอ้ย
เฮ้ย สิได้พอแกงละจ้าหุ่น
เฝ้าไล่พี่น้องตาไล่ครับ
เพิ่นตื่นเต้นหลายจ้ะ พวกนี้ล่ะค่ะหุ่น
นี่ครับ
เอ้ย เว้ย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 
แต่ว่าท่านท่านในหอดมองมันเกิดครับอยู่อยู่ทั้งลุม
เนาะ
แต่ว่าฟังมันเห็นมันก็ออกเลย
อันแนมเบิ่งเนาะค่ะ ผู้ใดก็ว่าแม่นเห็ดเบิดล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะค่ะ แบบตื่นเต้นแรงจ้ะ
เดี๋ยว
<laughs> แนมไปไสค่ะ
เห็นใบ เห็นใบตองมันขาเห็ดแบบนี้
แนมไปไสมันละสีเดียวกันเบิดเนาะ
โอ้
เดี๋ยวไปลุ้นกันใหม่จ้ะ
ตัวกันนะครับบันโอ้ย
ไปลุ้นกันใหม่ บ่แม่นมันจะเกิดอยู่บ่ในป่านั่น เรามันรกเนาะ มันรกก็บ่กล้าย่างเข้าไปปานใดเนาะจ้ะ
มาพี่ครับพี่น้องครับมารุ่นน้ำกันครับฟังนั่นเห็นเคย
ไปหาเบิ่งอีกก่อนจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวย่างย่างไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เพิ่นว่ามันเคยเกิดเนาะค่ะ ไอ้ดอนนี่จ้ะ อันเกิดซุปีค่ะนี่ แต่ว่าปีนี้เนาะค่ะ ฝนดีฟ้าดีค่ะ ฝนดีฟ้าดีเพิ่นอัน เลยเกิดค่ะ ปีนี้ เกิดไวอีหลีจ้ะ ไปค่ะ ตามก้นเพิ่นไปจ้ะ นี่ค่ะ ไอ้ มันเป็นป่าไผ่เนาะจ้ะ เป็นป่าไผ่ หมุนป่าแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง ฝนก็แฮงมาจ้ะ มันก็อัน บ่ทันได้เอาขึ้นรถอยู่ พ้อเห็ดก่อนเนาะค่ะ จั่งใดก็เอาเห็ดก่อนล่ะพี่น้อง เราอยู่เทิงโคกเอาค่ะ เว้ย มาบังกันพี่น้อง มาบังกัน
ว่าเป็นพ่อเฮ็ดไง มันแม่น มันแม่นใบใบ
เพิ่นมาบังกันแล้วบังหัน ดีใจเบิดจ้าดอกท่อหมวกแล้วว่านี่ก็ฟ้าวไปเบิ่งแล้วเนาะค่ะ
เดี๋ยวไปเห็นเพ้อเวอร์อยู่ว่ามันอันนั้นเฮ็ด บ่แม่น ปะนี่ทำนี่แหละพี่
ไปไปฟ้าวเฮา พุ่นค่ะฟ้าฝนก็ฮ้อมมาจ้ามันก็ต้องได้แก่พี่น้องเฮ็ดก็พ้อค่ะ
น้องครับ
<laughs>
ครับเฮ็ด
ที่ฟ้าวๆจักหน่อยเนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะ รถค่ะอันตอนช่วงเช้าเพิ่น เพิ่นอันแก่มันไปขายแล้วสองเที่ยวจ้าบัด ไอ้หัวหน้าสร้างทางเทคอนกรีตเพิ่นโทรมาเนาะค่ะเพิ่นก็เลยได้ฟ้าวไปค่ะพี่น้อง ว้าย
เดี๋ยวสิกลับมาหาใหม่
เป็นสิมีเมื่อย <laughs> เนี่ยค่ะเฮ็ดก็ได้แกงอยู่จ้า
ว่ามันเห็ด
<laughs>
ตัว โอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อ <laughs> ว่ามันเห็ด โอ้นี่ดอกนึงครับ โอ้อยู่ติดทางเลยครับติดทางพี่น้อง
ว้ายอยู่ข้างทางก็ออกค่ะ เฮ้ยดอกยังหนุ่มๆอยู่ค่ะนี่
พี่น้องครับ
อยู่ข้างทางก็ออกจ้ะนี่
นี่ครับ โอ้
นาน
นี่ครับ
เบิ่งแน่ล่ะค่ะมากวนมันก็พ้อเฮ็ดจ้ะตั้งสิมานเนาะจ้ะพี่น้อง
เห็ดครับห้อมพ่อแกงครับ
<laughs> ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็สิได้ซดแกงเห็ดอันไอ้ครั้งแรกของปีหกสี่เนาะค่ะ
พี่น้องครับ บัดนี้มันค่ำแล้วครับ เอารถไปขึ้นมันก่อนนะครับบัดนี้สิมาหาใหม่พี่น้อง
ค่ะฝากความเนาะค่ะเพราะว่าฝนกำลังมาจ้ะ
แต่ว่าก็ คือสิบ่มีไผรู้จักดอกครับว่าเห็ดเกิด ก็ท้ายคลิปนี้ก็ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับเพราะว่าฝนสิมาแล้วครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า
เห็ดครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอิหล่าบ้านนาในเด้อจ้าไอ้จังใดเนาะค่ะการเบิ่งคลิปกะกรุณาอย่าข้ามโฆษณาเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ จังใดกะลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ